อย่าไปเชื่อคนที่บอกว่าต้องทำงานหนักๆเหนื่อยๆถึงจะได้ตังค์เยอะ ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณจะได้แบบนั้นเลยหลักฐานจะมาให้คุณพิสูจน์ว่าคุณถูก ผมไม่ได้ขายฝันนะ เพราะว่าผมเป็นคนคนนั้น สร้างลูกศิษย์สร้างลูกหาที่เขาก็รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านก็มีนะร้อยล้านเยอะแล้วคุณจะเอารวยแบบไหน คุณใช้เทคนิคนี้เนี่ยกับทุกเรื่อง แปลว่าถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมา เอาอารมณ์ของคนถูกลอตเตอรี่อะ reverse กลับมาไว้ตอนก่อนหน้า หรือคนที่คนโชคดีอะไรมันทำไง
ดีใจ
เย้โคตรโชคดีเลยเว้ยเคยคนนี้ป่ะ
ใช่
คุณลองทำตามผมทุกคนทำเอ็กซ์ไซส์ตามนี้ทำผมตามผมนะ โอ้ยดีใจจังเลยเว้ยมันถูกลอตเตอรี่เลยดีใจจังโคตรโชคดีเลยว่ะเมื่อกี้เนี่ย moment แป๊บเดียวตอนเมื่อกี้เนี่ยคุณรู้สึกดีไหม
ดี
ดีป่ะ
ดีมาก
โอเคไหมแปลว่าคุณผลิตความรู้สึกดีได้เองนะ คุณต้องรอคนอื่นป่ะ
ไม่
คุณต้องรอถูกลอตเตอรี่จริงๆป่ะ
ไม่
ไม่จำเป็นสภาพเงินอะไรยังไม่ต้องเปลี่ยนก่อนก็ได้เอาแค่อันไหนคุณรู้สึกดีกว่า แล้วการรู้สึกดีนี่มีมูลค่ากว่าเงินเหรอเพราะจริงๆแล้วคุณอยากได้เงินเพราะคุณอยากได้ความรู้สึกดี บัตรมีตั้งแต่ 5555 ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ 5555 จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ VIP แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ Line @บัณฑิต @bundit สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับวันที่ 7 ธันวาคม ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ